สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามากินข้าวกันนะฮะ
นี่ของใครก็
มาพาหลานมากิน หลานลี่นะฮะ ดูครับ หลานลี่แนะนำตัวหน่อยเลย
ขายกล่องละยี่สิบ ในห้างมันมีมันมีมันมีตัว ห้าเราซื้อกล่องยี่สิบได้มาตัว
เล่นกล้องเว้ยเล่นกล้องเว้ย รู้เรื่อง
อ๋อเอ้ยมันมี
แนะนำตัวหน่อยเดี๋ยวหลาน
สุ่มๆมา
แนะนำตัวหน่อย
พวกเรนเจอร์
ไอ้พวกมึงไอ้เด็กไม่กินปลากันบ้างเหรอ
แนะนำตัวก่อน
อ๋อมันเขาไม่มีอาวุธเดี๋ยวนะ
ไม่พวกนี้มันเน้นข้าว
หลบหลบ
รอ จาน
พวกนี้เน้นข้าว
เนี่ย
ลองลิง
บ้านเนี้ยต้องมีไฟ
หน้ามึงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไอ้โดนของโดนของ
ไม่เวลา
โดนของเนี่ย
อาม่าให้เด็กกินจัง
หน้าโทรมดำ
ไอ้กล้อง
ดำตาเหล่
ดำไม่
แกงส้มนะมึง แกงส้มแกงส้ม แกงส้มไหมเนี่ยแกงส้มอาหารไทยอ่ะเออไม่ว่ามันแกงส้มนะมึง
อ๋อที่เลยปลา
บ๊ายบายหน่อยเจลี่ บ๊ายบายหน่อยลูก
ปลาแพงๆกินเลย
บ๊ายบายก่อน
เนี่ย
กล้องขนาดไหน
อ่าบ๊ายบาย
ก็
กุ้งกุ้งแชบ๊วย
ไปได้แล้วไป
กุ้งตัวใหญ่กินไม่เป็น บอกแม่ไปกิน